ค่ะวันนี้นะคะเคียจะแกงส้มพริกสดสายบัวปลาทูสดนะคะ ก็มีนะคะปลาทูสดค่ะสายบัวค่ะพริกแกงพริกสดนะคะ น้ำปลาค่ะผงนัวหรือผงชูรสน้ำตาลซุปก้อนต้มยำนะคะ มะนาวค่ะแกงกันเลยนะคะ ตั้งน้ำค่ะประมาณครึ่งลิตร พริกแกงพริกสดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เอ่อ หนึ่งขีด ปรุงรสเลยนะคะด้วยน้ำปลาสองช้อนแกง ซุปก้อนต้มยำหนึ่งก้อน ผงผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟน้ำตาลสองสองช้อนแกงค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะผงชูรสอะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะปลาทูค่ะปลาทูลังนะคะวันนี้ เอ่อครึ่งกิโลใส่ลงไปเลย น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ใส่บัวค่ะครึ่งกิโลใส่บัวแดงนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆใบมะกรูดค่ะ สิบใบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแกงส้มพริกสดปลาทูลังสายบัวแดงค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ